จ๊ะเอ๋ แอะ ข้าวหอม ข้าวหอม แอะ ฮะ ฮะ หืม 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 ทำดู ทำต๊อกดิ ต๊อก เด็กหญิงข้าวหอมค่ะ เด็กหญิงข้าวหอมค่ะ บอกสิ อะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เด็กหญิงข้าวหอมลูกใครคะ ลูกแม่ข้าวฟ่างค่ะ เห็นบ่ เด็กหญิงข้าวหอมลูกใครคะ ฮะ ฮะ อ่า แอ นี่ เอ๊ะ โชว์พุงหน่อย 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ทางนี้ ทางนี้ ดึงดึงดึง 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 ดึงดึงดึงกระต่ายกระเต่าดอกเด็กดอกเด็ก ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็ก กระต่ายกระเต่าดอกเด็กดอกเด็ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออเออ แอะ เออ เอะ เด็กหญิงข้าวหอมโอ้เยี่ยวแตก เยี่ยวแตกเหรอ เยี่ยวแตกเหรอโอ้เยี่ยวแตกไหลเป็นทางเลย เยี่ยวแตกไหลเป็นทางเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เออเออเออ จะเออ เออ เออข้าวหอมหลานใครข้าวหอมหลานป้ามด เนาะ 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 อืม อืม อืมเออเออ จะ
เอ้าใช้มันมาตั้งแต่เช้าไม่เอามาให้เลยอะ
อือ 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 อือ
แม่เห็นบอกสามสี่ยอดด้วยซ้ำไป
อือ อืมอืม
อ๋อ
เอาผ้าอ้อมมา เร็วๆ เอาผ้าอ้อมมา
หอมจ้า หอมเอ้ย
นุ่นหันไปหาแม่นุ่น
หอมลูก
หันไปหาแม่นุ่น หันไปหาแม่
หอม หอม
หันไปหาแม่
หอ
เล่นกับปาก
ม
เล่นกับปากก็ได้ มันเขี้ยววะมันเขี้ยวมันวะ เขาไม่เล่นกับแม่หรอกเขาเล่นกับป้าเนาะ เนาะ เนาะ เออ เออโอ้โห เรียกยายดิเรียกยายดิ ยาย ยาย แอะ แอะ อ้าว อ้าว เออ เออเออ เออ เออ คุยอะไรเราอะ คุยอะไร ฮะ ทำรถดูทำรถดูทำรถรถทำไง บุญ บุญเขาหอมซิ่งหอมซิ่งเลยหอมซิ่งไหม หอมซิ่งไหม บุญ เออเออ เอออ่ะ อ่ะ อ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว เออ จะร้องหรือจะหยอกหรือจะร้องไห้หรือจะหัวเราะฮะ อ่ะ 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 จ๊ะเอ เออโอ้ โอ้ โอ้ เรียกยายแม่เรียกยายเรียกยายดูยายอยู่ไหน ยายจ๋า ยายจ๋ามาหาข้าวหอมหน่อย ยายจ๋า แม่จ๋า ป้าจ๋า ตาจ๋า น้องไปไหน น้องไปไหน โอ้ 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 อะจุด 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 อืม อืมอืมอืม
หอมจ้า หอมเอ้ย
ดูแม่นุ
แฮะ
แม่นุ
หอม หอมเอ้ย หอมเอ้ย หอมเอ้ย
ตึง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  นะ เออ
ง่วงแล้ว
น้องง่วงแล้วเหรอ น้องง่วงแล้วเหรอ น้องอยากกินนม น้องอยากกินนมแล้วบอกแม่สิ ง่วงแล้วขยี้หูขยี้ตาแล้ว ง่วงแล้ว ง่วงแล้วค่ะ ง่วงแล้วค่ะ โอ้ โอ้